Hello everyone, welcome to my class. This class is for students in Mathematics five. This is the English subject by อาจารย์สรายุทธสมโนชัย or ครูตองแตง Now we are on the new unit. This is unit two is about virtual world. ขอต้อนรับนักเรียนทุกคนนะครับเข้าสู่คลาสเรียนภาษาอังกฤษนะครับสำหรับเรียนชั้นม .ห้า นะครับกับอาจารย์สรายุทธสมโนชัยนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราเปลี่ยนนะครับมาเป็น topic ที่ สอง แล้วนะครับซึ่ง topic ที่สองเนี่ยคือเรื่องของ virtual world และนี่ก็คือมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดนะครับให้ลองศึกษาดูนะครับ Okay, before we start, I will let you watch the video clip first. Are you ready? Let's go.
Hello, everyone, I'm an English artificial intelligence anchor. This is my very first day in Xinhua News Agency. My voice and appearance are modeled on Zhang Zhao, a real anchor with Xinhua. The development of the media industry calls for continuous innovation and deep integration with the international advanced technologies. I will work tirelessly to keep you informed as texts will be typed into my system, uninterrupted. I look forward to bringing you the brand new news experiences.
Ah, okay. Let's think about it. Have you ever known about A I before? นักเรียนเคยรู้จักคำว่า เอ ไอ มาก่อนไหมครับนักเรียน เมื่อสักครู่นี้ที่ได้ดูคลิปไปนะครับ ทั้งหมดนั้นเนี่ยไม่ใช่คนจริงนะครับนักเรียน นักข่าวที่นักเรียนเห็นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยที่เขารายงานข่าวเนี่ย ถ้านักเรียนอ่านซับไตเติลภาษาอังกฤษดูจะรู้ว่าเขาไม่ใช่คนครับ เขาเป็น เอ ไอ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า เอ ไอ เนี่ยคืออะไร What's an A I? What's A I? And can A I occupy our work in the future? จำคำถามนี้ดีๆนะครับ Can A I occupy our work in the future? Okay, let's move. So today we're gonna learn about the reading passage. The topic today is the digital revolution. Before we read the passage, I will give you some vocabulary that will appear in the text. Revolution, revolution, revolution meaning that a very important change in the way that people do things นะครับ ความหมายของ revolution นะครับก็คือเขาบอกว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะในวิธีการที่ซึ่งผู้คนเนี่ยทำสิ่งนั้นๆ นั่นเอง นั่นแสดงว่า revolution เนี่ยมันแปลเป็นไทยว่าการปฏิวัตินั่นเองนะครับ The next one, explosion. Explosion. Explosion meaning that a large increase in the number of something that happen very quickly นะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเราดูดีๆเนี่ยเราจะเห็นจากภาพนะครับว่ามันคือการระเบิดเนาะจริงแล้ว explosion มันแปลว่าการระเบิดได้ แต่ในที่นี้เนี่ยความหมายในบทเรียนเรามันคือสิ่งที่เขาบอกว่ามันคือการเพิ่มขึ้น อย่างรวดเร็วนะครับเป็นการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วซึ่งครูขอแปลเป็นไทยว่าการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วกันนะครับ ต่อมาฮะ remake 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 means to make something again as new นั่นหมายความว่าไงครับ remake คือการที่เขาทำอะไรบางอย่าง อีกครั้งหนึ่งขึ้นมาใหม่ นั่นก็คือการสร้างใหม่หรือการทำใหม่นั่นเองนะครับ The next one, crucial. Crucial. Crucial means extremely important or necessary หมายความว่ามันคือมันสำคัญแบบ extremely คืออะไรครับ มันสำคัญมากเนาะ important แปลว่าสำคัญ แล้วก็ necessary แปลว่าจำเป็น ฉะนั้นแล้วเนี่ยแปลเป็นไทยก็คือสำคัญมากนั่นเองนะครับ The next one, breakneck. Breakneck. Breakneck ตัวนี้มีความหมายว่า carelessly fast and dangerous นะครับพอแปลเป็นไทยปุ๊บเนี่ยครูขอแปลประมาณว่ารวดเร็วและอันตรายนั่นเองนะครับ The next one, digitization. Digitization. Digitization meaning that putting information into the form of a series of the numbers zero and one, usually so that it can be understood and used by a computer นะครับก็คือลักษณะของ digitization เนี่ยคือการที่เขาเปลี่ยนแปลงข้อมูลนะครับในรูปแบบของซีรีส์ของจำนวนเลขศูนย์แล้วก็เลขหนึ่งนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยเรามักจะเข้าใจกันนะในรูปแบบของการใช้หรือการแปลงข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยพอแปลเป็นไทยปุ๊บแล้วครูขอใช้ประมาณว่ามันคือการแปลงข้อมูลต่างๆ ให้อยู่ในรูปของดิจิทัลนั่นเองนะครับ The next one, embrace. Embrace. Embrace means to accept something enthusiastically. To accept something enthusiastically ตรงนี้นะครับได้ลองดูนะครับว่าเขาบอกว่ามันคือการยอมรับในบางสิ่งบางอย่างที่แบบ enthusiastic นั่นเอง uh, have a look at the picture ลองดูที่รูปภาพนะฮะจริงๆแล้ว embrace คำนี้แปลว่าการโอบกอดก็ได้นะฮะการโอบกอดการโอบรับแต่ในที่นี้เนี่ยพอเราแปลเป็นไทยปุ๊บในบทความที่เราจะอ่านกันมันจะมีความหมายว่านำมาใช้ก็คือการ adopt เข้ามานั่นเองนะครับการนำมาใช้ The next one, transparent. Transparent. Transparent เนี่ยความหมายในภาษาอังกฤษเขาบอกว่า open and honest without secrets. Open and honest without secret ก็คือการที่เราเปิดแล้วก็ซื่อสัตย์โดยที่ไม่มีความลับกันเลย นั่นก็คือแปลเป็นไทยก็แปลว่าโปร่งใสนั่นเองนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว transparent ว่าโปร่งใสหรือโปร่งแสงทางวิทยาศาสตร์ก็ได้นะครับ The next one is the last one for the vocabulary, artificial intelligence. Artificial intelligence ก็คือลักษณะของ เอ ไอ นั่นเองนะคะ Artificial intelligence หรือ เอ ไอ เนี่ยความหมายในภาษาอังกฤษเขาบอกว่ามันคือ the use of computer programs that have some of the qualities of the human mind, such as the ability to understand language, recognize picture, and learn from experience. ลองดูนะครับเขาบอกว่ามันคือลักษณะของการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ซึ่งมีคุณสมบัติ ที่สามารถอ่านถึงจิตใจของมนุษย์ได้ ตัวอย่างเช่นความสามารถในการเข้าใจภาษามนุษย์ การที่เขาสามารถจับหรือดูรูปภาพหรือนึกถึงรูปภาพต่างๆ หรือเข้าใจในรูปภาพต่างๆ และรวมถึงการเรียนรู้จากประสบการณ์ด้วย ฉะนั้นแล้ว เอ ไอ เปรียบเสมือนกับการทำงานของมนุษย์เลยใช่ไหมฮะระบบของมนุษย์ทั้งหมดเลย ในศัพท์ภาษาไทยของเรานะครับ ทางการบัญญัติศัพท์เนี่ยเขาบัญญัติไว้แล้วว่า เอ ไอ เนี่ยมีความหมายว่าปัญญาประดิษฐ์นั่นเองนะครับ โอเค ถ้าเรียนพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มอ่าน passage กันนั่นเองนะครับ โอเค let's go. For the passage today is the digital revolution. นี่ลองอ่านดูนะครับ Digital Revolution เมื่อกี้เราเรียนไปแล้วว่า revolution มีความหมายว่าการปฏิวัติ การปฏิวัติในที่นี้คือการปฏิวัติในเรื่องของดิจิทัลนั่นเองนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเนี่ยอ่านสอง paragraph นี้นะครับ ห้า นาทีนะครับ I will give you five minutes to read the two paragraphs. Okay? Are you ready? Let's go.
อ้าวเป็นไงกันบ้างครับนักเรียนอ่านไปแล้วนะครับสำหรับสอง paragraph นี้นะครับได้สังเกตเห็นตัวที่เป็นตัวหนาๆสีดำเนาะนั่นก็คือคำศัพท์ที่เราได้เรียนกันไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะฮะใน paragraph แรกเนี่ยใจความสำคัญของมันเขาพูดประมาณว่า An explosion information technology is remaking the world, leaving few aspects of society untouched. เขาบอกว่าการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยหรือ ไอ ที นะครับเป็นสิ่งที่ remaking the world คือการสร้างโลกใหม่ขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ทิ้งไว้เพียงแค่ส่วนหนึ่งที่สังคมสังคมกลุ่มหนึ่งเขายังเข้าไม่ถึงหรือสัมผัสไม่ได้นั่นหมายความว่าไงครับการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วตรงนี้เนี่ยเขาพูดว่าแสดงว่าเหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะของคนทั้งโลกเนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยได้เข้าไปมีบทบาทสำคัญแล้วในสังคมของพวกเขาประมาณนี้นะครับแต่ทิ้งไว้เพียงแค่ส่วนหนึ่งเองที่ยังไม่ได้เข้าถึงเทคโนโลยีตรงนั้นนะฮะในส่วน paragraph ที่สองเนี่ยลองสังเกตดูนะครับลองอ่านดูเนาะ paragraph ที่สองเขาพูดถึงเรื่องของอะไรครับนักเรียนเขาพูดถึงเรื่องของโลกดิจิตอลนั่นเองนะฮะในโลกดิจิตอลเนี่ยเขาบอกว่ามันได้มีบทบาทสำคัญละในการทำงานของสังคมนั่นหมายความว่าโลกดิจิตอลตอนนี้ได้เข้าไปมีบทบาทนะครับในสังคมการทำงานของพวกเราแล้วการปฏิวัติตรงนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่า the revolution has proceeded at breakneck speed ตรงนี้สำคัญนะเขาบอกว่าซึ่งการปฏิวัติตรงนี้เนี่ยนะครับมันได้ดำเนินไปด้วยอัตราความเร็วที่รวดเร็วอย่างมากเลยนะฮะโดยเขาบอกว่า no technology has reached more people in as short a space of time as the internet, and it has not finished. ตัวนี้มีความหมายว่าไงครับคือพูดประมาณว่าไม่มีเทคโนโลยีไหนเลยที่เข้าไปถึงผู้คนได้ในเวลาอันรวดเร็วเท่ากับอินเทอร์เน็ตแล้วนั่นหมายความว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยพอเข้าไปที่ไหนปุ๊บตรงนั้นจะถือว่าเป็นโลกดิจิตอลทันทีถูกต้องไหมครับพอเมื่อไหร่อินเทอร์เน็ตเข้าถึงปุ๊บแล้วเราสามารถเชื่อมต่อโลกดิจิตอลได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับและเขาบอกว่า it has not finished yet และมันก็ยังคงไม่หยุดยั้งต่อไปด้วยโอเคนะครับนี่คือใจความสำคัญของทั้งสอง paragraph นี้ The next one, again, I will give you five minutes to read the last two paragraphs and then we will discuss later on. Okay, let's go.
อ้าวเป็นยังไงบ้างครับนักเรียนผ่านไปแล้วนะครับห้านาทีนะครับนักเรียนอ่านแล้วรู้สึกมีคำไหนยากไหมครับนักเรียนสังเกตเหมือนเดิมนะคะตัวที่เป็นตัวสีดำเนี่ยเราเป็นศัพท์ที่เราเรียนมาแล้วหมดเลยถูกต้องไหมนักเรียนฉะนั้นแล้วมันก็คงจะง่ายต่อการที่นักเรียนเนี่ยอ่านแล้วทำความเข้าใจเนาะเป็นการเช็ค comprehension นั่นเองอีกรอบหนึ่งด้วยเหมือนกันนะครับอ่ะเราไปดูที่ paragraph แรกพร้อมกันนะครับเขาบอกว่า digitization is generally seen as a positive force นี่คือ main idea เลยฮะเขาบอกว่า digitization เนี่ยมันคือการเปลี่ยนแปลงข้อมูลเนาะให้อยู่ในรูปของดิจิทัลถูกต้องไหมครับนักเรียนก็คือ digitization เนี่ยปกติแล้วเนี่ยเขามักจะถูกมองว่าเป็นการเสริมแรงทางบวก เป็นเรื่องบวกหมดเลยฮะนักเรียนนะฮะอย่างเช่นเขายกตัวอย่างว่า the government of countries such as Estonia, for instance, are embracing digital technology to become more efficient and transparent to their citizens. ตรงนี้นะคะตัวอย่างเขาบอกว่า อย่างเช่นรัฐบาลของหลาย ๆ ประเทศเนี่ยเช่นเอสโตเนียเนี่ยนะฮะเอสโตเนียเนี่ยรัฐบาลของเอสโตเนียเนี่ยนะครับเขาได้เปิดรับเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยว่าเข้ามาในสังคมของพวกเขาเนี่ยว่าเป็นอะไรครับว่ามีประสิทธิภาพอย่างมาก และมีความโปร่งใสต่อประชากรของพวกเขานั่นเองนะก็คือประชากรในเอสโตเนียนะครับต่อมาฮะใน paragraph ที่สองนะครับเขาก็จะพูดถึง main idea ที่พูดประมาณว่า พูดถึง เอ ไอ เป็นหลักนะคะนักเรียน Artificial Intelligence ตัวนี้ เอ ไอ เนี่ยเขาบอกว่าส่วนมากแล้วเนี่ย are sometimes greeted with fear เวลา เอ ไอ เข้ามาปุ๊บแล้ว มักจะเข้ามาทักทายพวกเราพร้อมกับความหวาดกลัวฮะนักเรียนจำคำถามที่ครูถามนักเรียนตั้งแต่ต้นคาบได้ไหมครับว่า เอ ไอ เนี่ยสามารถมา occupy งานของเราในอนาคตได้หรือเปล่า occupy แปลว่าครอบครองนะฮะหรือเข้ามายึดอ่า เอ ไอ เนี่ยจะเข้ามายึดงานหรือเข้ามาทำงานแทนมนุษย์ในอนาคตได้หรือไม่ ซึ่งจริงๆแล้วตรงตัวอย่างประโยคนี้แน่นอนเลยนะเขาบอกว่า พอ emerging technology such as เอ ไอ are sometimes greeted with fear เวลา เอ ไอ เข้ามาปุ๊บแล้วเนี่ยมักจะมาทักทายเราพร้อมกับความหวาดกลัวนะครับ ตัวอย่างเช่นอ่า For example, as self-driving cars, the public's willingness to ride in them is declining. ได้สังเกตนะครับว่า self-driving car คือรถที่ขับด้วยตัวเองก็คือเป็นแบบระบบอัตโนมัตินะครับ เป็นรถที่ขับด้วยตัวเองได้เนี่ย ปกติแล้วพอเราพูดถึงรถที่ขับด้วยตัวเองได้ มันมักจะเป็นด้านบวกเนาะว่าเฮ้ยอยู่ดีๆเราไม่ต้องขับรถแล้ว เกิดเราง่วงนอน หรือเกิดเรารู้สึกว่าเราอ่อนเพลีย เราก็ให้รถขับเองได้ โดยที่เราไม่ต้องขับรถเลย แต่พอเข้ามาถึงปุ๊บเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยสาธารณชนเนี่ยเขายินดีใช่ไหมครับเขามีความยินดีหรือเต็มใจที่จะขับมัน ตรงนี้เนี่ยกลับ declining คืออะไรครับ กลับลดลง ใช่ไหมฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอ เอ ไอ เข้ามาปุ๊บเนี่ยแทนที่แบบว่าเหมือนที่ครูพูดเมื่อกี้ว่า เฮ้ย self driving car เนี่ยรู้สึกว่าเหมือนแบบมันดีเนาะมันแบบว่ามีคนขับรถให้เราอะไรอย่างเงี้ยแต่ทำไมความเต็มใจที่จะใช้รถตรงนี้เนี่ยกลับลดน้อยลงนะฮะแบบนี้เป็นต้นนะครับ และตรงนี้สำคัญมากเขาบอกว่า and concern over the impact of เอ ไอ on people job is growing และอีกหนึ่งอย่างที่เขากำลังกังวลก็คือผลกระทบหรืออิทธิพลนะฮะ impact คืออิทธิพลเนาะอิทธิพลของ เอ ไอ เนี่ยต่องานของมนุษย์ ก็คืองานของผู้คนเราเนี่ยเริ่มสูงขึ้น ในที่นี้เนี่ยเขาบอกว่าความกังวลมันเริ่มสูงขึ้นละ เกี่ยวกับเรื่องของอิทธิพลที่ เอ ไอ จะเข้ามามีบทบาทต่อการทำงานของเรานั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของใจความสำคัญคร่าวๆของ paragraph ที่ สอง นั่นเองนะครับให้ลองอ่านดูต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็ค comprehension กันนะครับ ว่าเราเนี่ยเข้าใจในบทอ่านที่เราเนี่ยอ่านกันมาแล้วเมื่อสักครู่นี้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะโอเค This is true or false again นะครับ เดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างของประโยคนะครับ ยกมาให้เป็นประโยคที่ครูแต่งขึ้นมาใหม่เนาะแล้วก็ลองดูซิว่านักเรียนเนี่ยจะเช็คว่ามันถูกหรือผิดจากเรื่องที่เราอ่านมาหรือเปล่านะครับ ลองดูนะครับ ข้อที่หนึ่งครับ number one there are few people in the world can access the information technology เขาบอกว่ามีคนอยู่จำนวนไม่มากในโลกของเรานะครับ ที่สามารถเข้าถึง ไอ ที ได้ ตรงนี้ถูกหรือผิดครับ ข้อนี้ผิดนะครับ ตอบ false นั่นเอง เพราะว่าอย่าลืมว่าใน paragraph ที่ หนึ่ง เขาบอกว่าปัจจุบัน เทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยเข้าไปถึงผู้คนได้จำนวนมากเลยใช่ไหมครับนะครับพอเข้าไปถึงผู้คนได้นะใน paragraph ที่ หนึ่ง นะครับ Number two, the digital revolution comes in our society very fast. การปฏิวัติดิจิทัลนะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงในโลกดิจิทัลเนี่ยได้เข้ามาในสังคมของเราเนี่ยอย่างรวดเร็ว ตรงนี้ตอบ true นั่นเองถูกต้องนะครับจากบทความที่เราอ่านมาเขาบอกว่าการปฏิวัติดิจิทัลเนี่ยได้เข้ามาในสังคมเราด้วยอย่างรวดเร็ว คือเปลี่ยนแปลงสังคมได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ The digital world is essential to our society. The digital world is essential to our society. โลกดิจิทัลนะครับสำคัญต่อสังคมเรานะฮะโลกดิจิทัลเนี่ยสำคัญต่อสังคมเรา หรือจำเป็นต่อสังคมเรา ข้อนี้ true นั่นเองนะครับตามบทความที่อ่านเนาะเพราะเขาบอกว่าในโลกดิจิทัลเนี่ยนะครับมันเข้ามันบทบาทแล้วก็มีส่วนสำคัญมากในการใช้ชีวิตของเรา ในการทำงานของเราในสังคมนั่นเอง Number four, everyone would like to use artificial intelligence or A I like self-driving cars. ทุกคนเนี่ยมีความประสงค์ที่อยากจะใช้ เอ ไอ เช่น รถที่สามารถขับได้ด้วยตัวเอง อันนี้ถูกหรือผิดครับ ตอบ false นั่นเองนะครับนักเรียน เพราะว่าทุกคนเนี่ยไม่ได้อยากที่จะขับรถนะเพราะอย่าลืมสังเกตมาที่ครูบอกว่า เอ ไอ เนี่ยมักจะมาทักทายเรา with fear คืออะไรครับ ด้วยพร้อมกับความหวาดกลัวเสร็จแล้วคนเนี่ยตอนแรกเหมือนจะดีเนาะว่ารถแบบที่ขับเองได้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยความเต็มใจที่อยากจะขับรถที่ขับด้วยตัวเองได้คือ self driving car เนี่ยกับ declining คืออะไร ลดน้อยลง ซึ่งตรงนี้ผิดนะครับ มันสวนทางกันขัดแย้งกันนั่นเอง The last one, people are worried about their occupations which A I or artificial intelligence occupy people's job. ข้อนี้ true or false? ข้อความนี้บอกว่าผู้คนเนี่ยรู้สึกกังวล เกี่ยวกับงานของพวกเขาหรืออาชีพของพวกเขาที่ซึ่ง เอ ไอ เนี่ยจะเข้าไปครอบครองหรือยึดครองงานของพวกเขานั่นเอง ตรงนี้ true or false? True นะครับในสังเกตเนาะเหมือนประโยคสุดท้ายของ paragraph สุดท้ายครูได้แปลให้ฟังแล้วเขาบอกประมาณว่า พวกเขาเนี่ยกังวลหรือ concern เนาะเกี่ยวกับเรื่องของ เอ ไอ ที่จะเข้ามามีบทบาทต่อการทำงานของพวกเขาก็คือกลัวมาแย่งงานเรานั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค วันนี้เราเรียนอะไรกันไปบ้างครับนักเรียน เราเรียนเรื่องของคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับ เกี่ยวกับบทความ Digital Revolution นะครับ และเราก็เรียนเรื่องของบทอ่านใช่ไหมครับ เกี่ยวกับเรื่องของ Digital Revolution ซึ่งเราก็ได้ดูกันไปแล้วว่า โลกดิจิทัลเนี่ยเป็นโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงสังคมเราได้อย่างรวดเร็ว เมื่อใดก็ตามที่อินเทอร์เน็ตหรือว่าดิจิทัลเข้าไปในสังคมเราแล้วเนี่ยทุกอย่างก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนักเรียนจะเห็นได้เลยนะครับว่าต้นคาบเนี่ยที่ครูให้เรียนดูคลิปไปเนี่ยนักเรียนเห็นป่าว่านักข่าวคนนั้นเนี่ยไม่ใช่คนเห็นไหมครับ เป็น เอ ไอ เป็นปัญญาประดิษฐ์นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องคิดแล้วว่าเฮ้ยพอเนี่ยนะครับพอเราเห็นแล้วว่า เอ ไอ เข้ามามีบทบาทมีบทบาทในสังคมปุ๊บแล้วเนี่ยโลกเราจะเปลี่ยนแปลงไปยังไง เขาจะมาแย่งงานเราหรือเปล่านะนะครับ The second one, how can you apply this to your daily life? ลองคิดดูนะครับว่านักเรียนสามารถเอาสิ่งนี้ไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของนักเรียนได้อย่างไร And the last one again, can A I occupy our work in the future? Let's think about it. ฝากให้คิดนะครับว่า เอ ไอ เนี่ยจะสามารถเข้ามาครอบครองหรือเข้ามาแย่งงานของเราในอนาคตได้หรือไม่ The advance of technology is based on making it fit in so that you don't really even notice it. So it's part of everyday life. บิลเกตได้กล่าวนะครับว่าความก้าวล้ำของเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาในชีวิตเราอย่างแนบเนียนเลยโดยที่เราไม่รู้ตัวนั่นเองนะครับนั่นก็หมายความว่าเทคโนโลยีเนี่ยพอเข้ามาปุ๊บแล้วเนี่ยบางครั้งเราไม่ทันได้ตั้งตัวหรอกหรือเราไม่รู้ตัวเลยแต่สุดท้ายแล้วเข้ามาแล้วมันก็อยู่กับเราในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองนะครับ That's the end of today. Thank you for your attention. Goodbye. See you again next class. สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน